สวัสดีครับ เพื่อนๆชาวรักเครื่องเสียงทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมก็จะพามา modify upgrade เจ้า Sony ตัวนี้นะครับ รุ่น วี เอ็กซ์ เจ็ดร้อย เอ วี นะครับ มาก็คือเท่าที่เช็คแล้วก็คือว่า ไอ ซี stk เสียนะครับ ดีเลย์ตัด ดีเลย์ทำงานแล้วก็ไฟออก ไฟรั่วออกลำโพงนะครับ วันนี้คิดไปคิดมาผมว่าจะสั่งมาเปลี่ยน แต่ไม่เอาดีกว่า นี่ครับผมเราจะมา จับยัดบอร์ด เจ็ดสี่หนึ่ง ตัวนี้ลงไปนะครับผม นี่อัปเกรด modify มันเข้าไปเลย จะดูว่ามันจะมีเสียงแล้วก็สำเร็จไหมนะครับผม ติดตามชมกันติดตามรับชมกันได้เลยครับผม โดยขั้นตอนแรกนะครับผม เราจะมาเอาโมดูลชุดนี้ คือชุดภาคขยายของเขานะครับ ออกมา แล้วก็เราจะทำการติดตั้งเจ้าตัวนี้ แทนลงไปนะครับผม รู้สึกว่า มันออกจะ ฟิตเกินไปมันจะติดตั้งได้หรือเปล่า เดี๋ยวยังไงก็ลองลอง modify ดูนะครับ นี่นะครับ ก็ ซึ่งตอนนี้นะครับก็ โมดูลตัวนี้ก็ยัดใส่ เข้ามาใน นี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับโมดูล เจ็ดสี่หนึ่ง ตัวนี้นะครับ ด้วยพื้นที่ที่จำกัดผมก็เลยต้อง ใส่ซิงค์ใหม่เข้าไปนะครับ หน้าตาก็จะออกประมาณนี้ใช้ TR ข้างละสามคู่หกตัวนะครับต่อข้าง ไฟเลี้ยงอยู่ไฟเลี้ยงวงจรอยู่ที่ หกสิบนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาลอง เสียบไฟดู ว่าไฟมันจะลุกหรือเปล่านะครับผม นี่นะครับให้ชมรอบๆส่วนเจ้า โมดูลก็ จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ ครับตอนนี้ก็ ประกอบ ลงเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับบอร์ด เจ็ดสี่หนึ่ง ตัวนี้นะครับ นี่แล้วก็ ลองมาเปิดฟังเสียงดูกันนะครับว่าเขาจะมีเสียงไหม ไปกันเลยครับผม ตอนนี้ปุ่มยังรวนอยู่นะครับ เดี๋ยวเทสอันนี้ผ่านก็เรามาเปลี่ยนปุ่มกันต่อ นี่เสียงมาแล้วนะครับ ตอนนี้สำหรับ แปลงเจ้า Sony วี เอ็กซ์ เจ็ดร้อย ตัวนี้นะครับ ใส่บอร์ด เจ็ดสี่หนึ่ง นะครับ ข้างละ สามคู่หกตัวนะครับ ตกอยู่ที่ สองร้อย วัตต์ ประมาณนั้นแหละครับผม ไฟเลี้ยงวงจรอยู่ที่ บวกลบหกสิบนะครับตัวนี้ นี่สำหรับตัวเครื่องของเขา ดูก็จะชัดครับ ไอ ซี เจ็ดสี่หนึ่งนะครับผม ส่วนเจ้าพัดลมด้านหลังก็ทำงานปกตินะครับผม สำหรับใครที่อยากไป modify นะครับ ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปแบบละเอียด เพราะว่า ภารกิจเยอะ นี่นะครับ พัดลมด้านหลังทำ volume ส่วน อี คิว นี่ก็ปรับได้ปกติ เพราะปุ่มกดมันยังรวนๆนะครับ เดี๋ยวผมจะจับมาเปลี่ยนแล้วก็
วาง วางมันตาบัดยาอยู่ที่ ที่ไหนเลย ที่ไหน นั่นอยู่
ก็
ไม่ยายตัวนั้น ดูแต่มันมันทำตัว ที่ไม่รู้ทำไมบ้าง ตัวนั้นเล่นๆมายาย อะไรอ่ะวงอะไรอ่ะ
มาหาเลือกเพลงกันก่อนนะครับผม นี่นะครับตัวนี้ หน้าจอจะสไลด์ได้ มันก็ ไม่ร้อนนะครับพัดลมฮีทซิงค์ถือว่าเย็นเลย ไม่มีความร้อนสัก ยังไม่ยังไม่รู้สึกว่าอุ่นเลยนะครับสำหรับตัวนี้ นะครับลองอัดดูนะครับ ครับ นี่นะครับผมสำเร็จแล้วนะครับสำหรับชุดนี้ เดี๋ยวก็มาเก็บงาน เปลี่ยนปุ่มกันต่อ ผมคิดว่าจะทำเอาไว้ร้องคาราโอเกะนะครับตัวนี้ สำหรับเพื่อนๆไหนที่อยากได้ก็ สนใจก็ติดต่อกันมาได้แล้วเผื่อผมอาจจะปล่อย เราปรับ อี คิว ไว้ที่โหมดร็อกนะครับ กด enter นี่นะครับหม้อแปลงเขาก็ค่อนข้างลูกใหญ่กันเลยทีเดียว ประมาณ ห้า แอมป์ได้นะครับตัวนี้ นี่บอร์ด เจ็ดสี่หนึ่ง ใช้สองคู่นะครับ ยู เอ หนึ่งพัน นะครับผมตัวนี้ ตัวนี้รองรับ โหลดต่ำสุดได้ที่ สองจุด หกหก นะครับ แต่แนะนำที่แปดได้ที่ สี่ โอห์มนะครับตัวนี้ น่าจะได้กำลังขับอยู่ประมาณสัก สองร้อยห้าสิบ วัตต์ได้ถ้า สี่ โอห์มต่อข้างนะครับ ลองอัดกันดูครับผม กำลังขับเหลือๆกันเลยทีเดียว แรงครับตัวนี้ โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ ส่วนคลิปต่อไปจะลงอะไร ก็คอยติดตามกันนะครับผม สวัสดีครับ